เร็วเข้ารีบเปิดเลยนะอะไรเนี่ยล็อกเกอร์ฉันพังอีกแล้วเหรอโอ้เปิดได้สักทีว่าไงลูกชายโอ้สวัสดีครับพ่อผมกำลังเตรียมตัวไปเรียนอยู่ครับพ่อมีอะไรมาให้ด้วยล่ะตั้งแต่ที่พ่อได้เป็นอาจารย์ใหญ่พ่อก็เลยตัดสินใจจะซื้อล็อกเกอร์ให้หนูใหม่สักหน่อยจริงเหรอครับก็จริงนะสิดูสิ นี่ของหนูนะเจ๋งไปเลยอ่ะขอบคุณนะครับเงียบๆหน่อยนะ โอ้ผมเข้าใจแล้วครับเป็นความลับสินะได้อันใหม่สักทีสุดท้ายฉันก็ไม่ต้องไปเรียนสายเพราะล็อกเกอร์เก่าๆแล้วล่ะฉันอยากจะคุยกับคุณสักหน่อยนะคะคุณฮันเตอร์คุณไม่ควรจะให้ฉันรอนะคะ ให้ฉันช่วยอะไรดีจ้าแอบบี้ฉันอยากได้ที่สำหรับใส่เสื้อผ้าของฉันสักหน่อยนะคะเออใช่แล้วได้เลยจ้ะนี่ไงจ๊ะตอนนี้ล็อกเกอร์พวกนี้ก็เป็นของเธอแล้วนะ ผมก็อยากร่ำรวยแบบนั้นบ้างจังอย่างน้อยผมก็มีล็อกเกอร์เป็นของตัวเองนะนี่ พ่อครับแบบนี้มันไม่แฟร์เลยนะผมเพิ่งจะได้กุญแจมาเองอะ เอาหนังสือของนายออกไปเลยนะ แล้วแบบนี้ผมจะเอามันไปไว้ที่ไหนล่ะครับ ขอพ่อคิดก่อนนะ โอ้ลูกเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นี่มีที่อีกเยอะเลยล่ะ ขอโทษทีนะแต่ลูกก็รู้นี่ว่าพวกเราต้องการเงินน่ะออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเธอกำลังขวางทางคุณมิเชลอยู่น่ะใช่แล้วล่ะดีจังเลยที่ฉันโทรหานายก่อนทำตามที่ฉันสั่งเลยนะฉันซื้อล็อกเกอร์พวกนี้หมดแล้วแล้วจ้ะอ้าวเธอไปหาที่เก็บของที่อื่นเลยนะพวกนั้นก็แค่วิธีของคนไม่ค่อยมีเงินน่ะอิว <laughs> บอสเรียบร้อยแล้วครับเยี่ยมเลยตอนนี้นายไปได้ละฉันว่าฉันขอพิมพ์เขียวไปด้วยก็แล้วกันนะ นี่แหละค่ะล็อกเกอร์ของฉันของสุดหรูหราของฉันต้องได้รับการปกป้องนะคะตู้เซฟของมิเชลมาแทนที่ห้องครูใหญ่ของฉันเลยเหรอหวังว่าคุณจะไม่ว่าอะไรนะคะที่ฉันเปลี่ยนแถวนี้นิดหน่อยนะคะแน่นอนไม่เป็นไรแล้วจ้ะเดี๋ยวฉันเข้าไปหาออฟฟิศใหม่ก็ได้ มันก็ยากที่จะปฏิเสธพวกคนร่ำรวยพวกนี้แหละนะขนาดอาจารย์ใหญ่ของวิทยาลัยก็ยังต้องเสียสละเลยโอ้โหขอโทษทีนะ นั่นมันน่าอายสุดๆเลยอะ โอ้กฎของนิวตันนี่เป็นหัวข้อที่ฉันชอบที่สุดเลยล่ะนิวตันงั้นเหรออุ๊ปส์ผมเอาหนังสือมาผิดเล่มอ่ะเออฉันไม่อยากจะเห็นพวกไม่ค่อยมีเงินพวกนี้เลยอ่ะ ไปไกลๆฉันเลยนะ เออก็ได้เธอนี่แปลกสุดๆเลย ไปไกลๆอีกได้ไหมแค่นี้ยังไม่พอหรอกนะโอ้พวกคนรวยนี่เรื่องมากจริงๆเลย ไกลกว่านั้นอีกเอ้วโอ้ยทำไมฉันต้องมาอยู่ในห้องโถงแบบนี้ล่ะอย่างน้อยก็ไม่มีใครกวนฉันเลยนะ ใช่แล้วล่ะตอนนี้ฉันก็ได้เรียนอย่างสงบสุขสักที นี่เธอ นี่มันที่นั่งคุณมิเชลนะเธอไปนั่งที่ห้องโถงเลยไปเธอมันไม่มีเงินเอาซะเลยฮ่าฮ่าฮ่าเธอก็สมควรโดนแล้วล่ะอะไรเนี่ยฉันเนี่ยนะไม่ค่อยมีเงินบ้าไปแล้วปะเนี่ย งั้นเด้อจ้า แหมแหมฉันไปก็ได้ ดีมากเลย เดี๋ยวฉันต้องเอาคืนแน่นอนนี่นาย ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วอย่ามาว่าฉันไม่ค่อยมีเงินอีกนะ โชคดีนะเนี่ยที่ยังไม่ต้องเข้าไปนั่งในห้องน้ำอ่ะ เฮ้ยนั่นมันที่ใส่ของของฉันนะ โอ้นี่มันหนังสือฟิสิกส์ของฉันนี่นะนี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ นี่จะมีคนอื่นเข้ามาใช้ห้อง วี ไอ พี กับฉันอีกเหรือเนี่ย ใช่แล้วค่ะคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคนนั้นจองมานานแล้วค่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะฉันรับรองว่าจะไม่มีอะไรมารบกวนคุณได้ค่ะ แหมงั้นก็ได้จ้ะทุกอย่างมันก็คงจะเป็นไปได้ด้วยดีแหละนะถ้าเธอไม่ได้เจอเข้ากับเซอร์ไพรส์แบบเนี้ย นี่เธอมาทำอะไรในร้านซาลอนของฉันเนี่ยพักผ่อนอยู่ไงจ๊ะเธอไม่เห็นหรออีธานช่วยนวดให้มันแรงๆหน่อยได้ไหมได้แน่นอนเลยครับแครอลเธอก็ช่วยนวดให้มันแรงๆด้วยนะได้เลยค่ะคุณผู้หญิงไม่แค่นี้ยังไม่พอหรอกฮะหมอนวดของฉันดีกว่าเยอะเลยไม่จริงหรอกนะ สงสัยว่าการนวดแบบนี้มันคงจะไม่ได้ผ่อนคลายสักเท่าไหร่หรอกเร็วกว่านี้อีกเหรอคะงั้นก็ได้ค่ะแอบบี้และมิเชลคงจะไม่ได้พักผ่อนหรอกนะจนกระทั่งเธอจะรู้ว่าใครกันแน่ที่ร่ำรวยกว่ากันน่ะ แบบนี้พวกเธอคงจะต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะเนี่ย ฉันรู้สึกผ่อนคลายมากเลยอะ ฉันเดินไม่ไหวแล้วอะ วันนี้ฉันเหนื่อยมากเลยอะโอ้ยในที่สุดก็ได้พักผ่อนสักที โอ้ถึงเวลาต้องตื่นนอนแล้วเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ยหลังของฉัน และเหตุการณ์นั้นก็ได้ถูกบันทึกลงไปในประวัติศาสตร์โลกนี่ทุกคนไม่มีใครสนใจฟังฉันเลยเหรอมีตอนใหม่แล้วเหรอเนี่ยหนุ่มไม่ค่อยมีเงินอย่างแดนเขาไม่มีโทรศัพท์ของตัวเองหรอกนะเขาก็เลยต้องดูวิดีโอด้วยวิธีการแบบนี้แหละ ฉันอยากรู้จังว่าตอนจบใครจะชนะกันนะฉันรอจะดูเกมสุดท้ายไม่ไหวแล้วล่ะคุณฮันเตอร์คะเรามาเล่นเกมที่คุณเป็นตุ๊กตาตัวนี้กันดีกว่าไหมคะ อะไรนะไม่มีทางแต่นี่มันสควีดเกมเลยนะคะคุณจะไม่รับข้อเสนอของฉันเหรอคะไม่มีทางพวกเรากำลังเรียนกันอยู่นะทำไมล่ะคะแบบนี้มันน่าสนใจกว่าวิชาประวัติศาสตร์ตั้งเยอะเธอนี่ไม่รู้จักการเจรจาเอาซะเลยเงินมันเยอะมากเลยอะ ว้าวคุณพ่อทำไปเถอะครับงั้นกระเป๋านี้เป็นของนายเลยแล้วกันเธอรู้เลยไหมฉันว่าเลื่อนการเรียนออกไปก่อนก็ได้นะ ดูสิฉันเล่นเป็นตุ๊กตาตัวนั้นได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ฉันรู้แล้วแหละว่าใครควรจะเป็นผู้เล่นดีอะไรกันเนี่ยฉันว่าสีเขียวคงจะไม่เหมาะกับฉันเท่าไหร่หรอกนะงั้นเดี๋ยวฉันเป็นหัวหน้าเองนี่มันไม่แฟร์เลยอะเฮ้ยนี่มันที่ของฉันนะเธอไปได้แล้วล่ะกล้าดียังไงฮะเธอไปเลยนะ ขอบคุณสำหรับค็อกเทลนะจ๊ะตอนนี้เริ่มเกมได้แล้วละจ้ะ ตอนนี้เธอทำให้ฉันโกรธมากเลยแล้วทำไมผมต้องมาโดนแบบนี้ด้วยล่ะ ต้องรีบเขียนลงไปก่อนที่พ่อจะหันมาเห็นแล้วล่ะทุกคนทำข้อสอบกันเสร็จแล้วหรือยังโอ้ นายโดนไล่ออกไปเลยแต่ผมไม่ได้โกงอะไรเลยนะครับ สวัสดีครับขอตั๋วใบหนึ่งสิครับโทษทีนะน้องชายแต่นายต้องใช้เงินเยอะกว่านี้หน่อยนะแล้วแบบนี้ล่ะครับมีแค่สามดอลลาร์เองเหรอแค่นี้มันไม่พอหรอกนะขอโทษทีนะฉันต้องการตั๋วสำหรับหนังเรื่องใหม่สักหน่อยนะได้เลยครับคุณผู้หญิงอยากได้ตั๋วแบบไหนดีครับจะเป็นตั๋วธรรมดาหรือตั๋ว วี ไอ พี ดีครับแน่นอนฉันต้องเลือกอันนี้อยู่แล้วล่ะ วี ไอ พี สุดๆไปเลยว้าวเชิญเข้าได้เลยครับฉันไม่ยอมปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นแน่ ใช่แล้วล่ะ เอาไว้ตรงนี้เลย เฮ้ย นี่มันหมายความว่าอะไรอะเรื่องนี้สนุกมากเลยล่ะ เก้าอี้ของเธอมาบังจอหมดแล้วเนี่ย เอาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ นายไม่มีตั๋วนะ แต่ผมอยากดูหนังเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ ให้ผมเข้าไปดูเถอะนะ ผมจ่ายเงินก็ได้ ไม่มีทาง ผมจะเงียบๆนะ ผมสัญญา งั้นก็ได้ ถ้ามีเงินแค่เนี้ย นายก็ดูได้แค่ตรงผ้าม่านข้างหลังนี่แหละ เฮ้ย แอบบี้เธอโชคดีจังเลยอะตอนนี้มิเชลเธอก็เอาชนะฉันไม่ได้แล้วล่ะ อะไรกันเนี่ย นี่มันหนังเกี่ยวกับชีวิตสุดหรูหราของมิเชลงั้นเหรอ นี่ล้อฉันเล่นหรือเปล่า โอ้มีป๊อปคอร์นฟรีด้วยอะ วันนี้ฉันโชคดีจังเลย ขอบคุณมากเลยนะแอบบี้ ฉันไม่อยากดูเรื่องนี้แล้วอะงั้นฉันขอนั่งตรงนี้นะ ไม่ได้ ฉันจะนั่ง เธอชอบกระเป๋าใบใหม่จากดีไซเนอร์ชื่อดังของฉันไหมล่ะจ๊ะ ผู้ช่วยของฉันก็มีแบบนั้นใบหนึ่งนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ ฮะ รสนิยมนี้ช่างเหมือนกันจริงๆเลยนะ ผมขอแซนด์วิชหน่อยนะครับ เอาไปเลย กินให้อร่อยนะสวัสดีครับพ่อ โอ้ว่าไงลูกชาย หิวหรือยัง ครับ แต่ผมมีแค่สองดอลลาร์เองอะแบบนี้คงจะกินได้แค่โจ๊กละมั้ง ไม่ต้องเสียใจไปนะ ส่งจานของลูกมาเร็ว ก่อนที่คนอื่นจะเห็น ยังไงพ่อก็เป็นอาจารย์ใหญ่นี่นา งั้นพ่อก็สามารถหาของอร่อยๆให้ลูกกินได้อยู่แล้วล่ะ นี่เอาไปเลยก่อนที่คนอื่นจะรู้หวัดดี เป็นยังไงบ้างครับ อิวทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะ จนกระทั่งนายเข้ามาน่ะ ฉันได้กลิ่นเหมือนคนไม่ค่อยมีเงินด้วยอ่ะ โชคดีนะเนี่ยที่ฉันเอาเกรดปรับอากาศเงินปลิวว่อนมาด้วย เฮ้ย จริงๆแล้วผมก็เจ๋งเหมือนกันนะ ดูสิ ผมมีเบอร์เกอร์สูตร วี ไอ พี ด้วยอ่ะ นั่นนายเรียกแบบนั้นว่าอาหารเหรอ มื้อเที่ยงของฉันเนี่ยต้องทำโดยเชฟมือหนึ่งของโลก แล้วก็ส่งตรงมาจากปารีสเท่านั้นละจ้ะอ่ามาดูมาการองของฉันสิ สวยมากเลยใช่ไหมฉันต้องโพสต์ลง ไอ จี หน่อยแล้ว นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า มามูเซล ของหวานของคุณมาแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะเชฟ มัน perfect เหมือนเคยเลยล่ะอุ้ยตายแล้ว ฉันทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วว่ะฉันไม่อยากเห็นหน้ามิเชล แล้วก็ไม่อยากเห็นมะการองพวกนี้แล้วด้วยเอ้ยแฮมเบอร์เกอร์ที่รักของฉัน ฉันควรจะได้ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสสิ งั้นก็แล้วแต่เธอเลยนะ ดูสิ เยลลี่น้ำผึ้งของฉันเป็นรูปหัวใจด้วยนะ ฮะทำได้แค่นั้นเหรอจ๊ะ ของฉันน่ะเป็นรูปเงินดอลลาร์ด้วยล่ะ โอ้โห ฉันน่ะตั้งใจเลือกเครื่องประดับของฉันวันนี้สุดๆเลยล่ะ ฉันรอที่จะโชว์ให้ทุกคนเห็นไม่ไหวแล้ว นี่ตรงนี้มันที่ของฉันนะ ไม่ นี่มันที่ของฉันต่างหาก ฉันมานั่งก่อนนะ เธอไปนั่งที่อื่นเลยไป ฉันไม่ไปหรอก ฉันรวยกว่าเธอตั้งเยอะ ฉันจะนั่งตรงไหนก็ได้ที่ฉันอยากจะนั่ง อิวเธอก็ได้กลิ่นเหมือนกันใช่ไหม นี่มันกลิ่นคนไม่ค่อยมีเงินนี่นา แถมฉันยังได้กลิ่นเสื้อผ้าถูกๆด้วยอ่ะ บางทีอาจจะเป็นกลิ่นของเธอก็ได้นะ อะไรกันเล่าสวัสดีครับสาวๆ โอ้ไม่นะ ฉันว่ากลิ่นต้องมาจากนายแน่เลยอ่ะ ไอเดียของเธอก็ดีอยู่นะ แต่ฉันว่าถ้าได้กลิ่นเหมือนทองแบบนี้น่าจะดีกว่า ฉันว่าพวกเธอสองคนไปกันได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเธอก็เอาโรคไม่ค่อยมีเงินมาติดฉันหรอก กล้าดียังไงมาโยนของใส่ฉันเนี่ย อันนี้มันของใครฮะสารภาพมาเดี๋ยวนี้เลยแหมผมไม่ค่อยมีเงินมันไม่ใช่ของผมหรอกครับแล้วคราวนี้ว่าไงฮะจริงๆแล้วมิเชลเป็นคนโยนน่ะ นี่มันความผิดของเธอเลย ยินดีด้วยนะที่เธอจบจากโรงเรียนนี้แล้วและได้เข้ามหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดด้วยนะเก่งมากเลยค่ะคุณมิเชลนี่มันน่าตื่นเต้นมากเลยอะขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะเฮ้ยในที่สุดก็ถึงวันนี้สักทีลูกรักพ่อภูมิใจในตัวลูกมากเลยลูกทำได้ดีมากเลยนะยินดีด้วยที่จบการศึกษาจากโรงเรียนของเราแล้วลูกก็ได้ไปเรียนออกซฟอร์ดเหมือนกันนะจริงเหรอครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยอะเย้ผมไม่เห็นรู้เลยว่าผมฉลาดขนาดนั้นน่ะเดี๋ยวก่อนนะแต่พวกเราไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมหรอกครับพ่อเตรียมหาเงินพวกนั้นไว้แล้วล่ะ พ่อครับพ่อเจ๋งที่สุดเลยอ่ะนี่เป็นวันที่เจ๋งที่สุดในชีวิตผมเลยทุกอย่างเพื่อลูกเลยนะนายมีพ่อที่เจ๋งที่สุดเลยล่ะแต่สำหรับพวกเรา นี่พวกเขายุ่งจนไม่มีเวลามาดูแลลูกสาวของพวกเขากันเลยหรือไงฮะ ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะยังไงพวกเราก็ได้ไปมหาวิทยาลัยเดียวกันอยู่แล้วล่ะสงสัยฉันต้องเตรียมสเปรย์ปรับอากาศไปเยอะๆเลยล่ะ คุณจำได้ไหมว่ามิเชลและแอบบี้เธอใช้สเปรย์ปรับอากาศยี่ห้ออะไรหรอ ถ้าจำได้บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน